กากากา
สวัสดีวันศุกร์ที่ห้าธันวา <laughs> หยุดวันเพราะน้ำก็บกแล้ว พาเด็กน้อยมาหาทกปลาครับ ลงตะกร้อนะครับ พู้น ไม้ก็ดีเยี่ยมครับ งามงามห่มดีดีห่มเบิดมื้อเบิดวันเนี่ยครับ
ตัดเบ็ดออกด้วยเอาตะกร้อออก
เด็กน้อยมันก็มักมักคักเนี่ยว่าหลังจากแข่งกีฬาแล้วพู้น <laughs> ได้บ่ว้ายบ้านหมานนะครับหมานแล้วบัดนี้ <laughs> หมานแล้วครับหมานแล้วเวิ้นเพิ่น
โอ้ยสร้าง
เอาใส่ถุงกัปตันใส่ถุงให้น้องเร็ว
สร้างทุน
<laughs> ว่าเบิ่งครับตัวปลาครับเอ่อหมานแล้วเพิ่น
เป็นผู้เสีย
เอาตะเอาถุงมาใส่น้อง
ได้
เออถุงอะไรก็ได้ถุงเขียวก็ได้ถุงใดก็ได้ใส่รถ
เอ้ยเอ้ยน่ะ
มาแล้วครับแต้มแรกครับบุญนะครับปลาอีแกะหางแดงครับ
เฮ้ยสร้าง
เอาไปได้ล่ะพวก
ไอ้สร้างเห็นมันต่อเปโดโซประตู
พูดนะครับบรรยากาศ
พวกนี่ขั้นเบ็ดไข่เขาได้แล้ว
ว่าเออเฮ็ดเอาโดดเพิ่นอาบน้ำตรงบ้านได้นี่
บ้าลงน้ำนะ
<laughs> เว้ย
พ่อที่อาบอยู่เด้อ
เสียมเป็นเสียมมาแล้วหาแนวเรียน
เฮ็ดมังกร
ตัวใดดังวะ
ตัวไข่จีเอ้ยตัวไข่จีอ่ะตัวตัวแดงๆ
เฮ็ดให้ข่อยมั้ย